นะครับ คันนี้ทะเบียน สี่ห้าเจ็ดแปด นะครับ สี่ห้าเจ็ดแปด นะฮะคันนี้คือ Revo Standard นะฮะคือตอนเดียวนั่นแหละนะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ธรรมดาครับ คันนี้มาจากปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ปี สองสิบสอง เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ราคาเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ใครอยากได้ Revo ตอนเดียวนะครับ ปี ยี่สิบสอง นะ เครื่อง สองจุดสี่ Entry นะฮะ ไมล์แสนหนึ่งราคา สามสามแปด แต่ถ้าใครอยากได้ Isuzu Spark คันนี้นะครับ ตอนเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ได้ปี ยี่สิบสาม นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเขาห่างกันหลักหมื่นนะ แล้วก็ต่างกันที่ตัวตัวปีนะหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีราคาของเอ่อคันนี้จะต่ำกว่านะจะต่ำกว่าเหลือ สามสามแปด นะ คันนี้จะอยู่ที่ สามเก้าสี่ นะครับ แล้วก็ปีใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูที่สภาพกันหน่อยนะสำหรับสภาพตัว